ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากเพจคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้เราเข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็คเพื่อแก้ไขปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะก็หน้างานเป็นร้านสปาหรูแห่งหนึ่งนะแถวแถวราชดำเนินตรง อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะก็ชักโครกชิ้นเดียวของคอตโต้นะฮะใช้น้ำหกลิตร เป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นแล้วอุปกรณ์ connector ประกอบการติดตั้งที่เขาให้มาในเซตเนี่ยจะเป็นหน้าแปลนกลมๆแบบนี้แล้วก็จะมีขี้ผึ้งหนา มีขี้ผึ้งบางมาให้นะซึ่งหลังจากที่เรารื้อชักโครกมาเนี่ยชัดเจนนะว่าสาเหตุที่มันทำให้เกิดปัญหากลิ่นเหม็นเนี่ยซึ่ง หน้างานเนี่ยกลิ่นแรงมากๆปวดหัวเลยนะขิวมากๆเหม็นมากๆสาเหตุที่เกิดกลิ่นเนี่ยเกิดจากการติดตั้งชักโครกที่ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการนะซึ่งอาจจะเกิดจากความรู้ความเข้าใจของช่างติดตั้งเนี่ยที่อาจจะมีมีน้อยนะมีแต่มีน้อยนะซึ่งการประกอบติดตั้งเนี่ยถูกต้องตามวิธีการทุกอย่างมีการใส่หน้าแปลนใส่ขี้ผึ้งเจาะน็อตสกรูยึดหน้าแปลนให้แนบกับพื้นถูกต้องทุกอย่างนะแต่สาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหากลิ่นมาจากอะไร นี่มาจากการใส่ตัวขี้ผึ้งตัวนี้ใส่ไม่ถูกต้องนะซึ่งการประกอบติดตั้งที่ถูกต้องของชักโครกรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีขี้ผึ้งมาให้สองส่วนมีขี้ผึ้งบางกับขี้ผึ้งหนา ขี้ผึ้งบางนะหน้าที่ของมันมันจะอยู่ตรงใต้ระหว่างหน้าแปลนตัวนี้กับพื้นเป็นตัวเชื่อมระหว่างหน้าแปลนกับ ปลายท่อ พี วี ซี นะแล้วก็ขี้ผึ้งหนา มันจะต้องอยู่ด้านบนบริเวณนี้นะเพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างหน้าแปลนกับ เบ้าเดือยเซรามิกชักโครกเพื่อเป็นตัวปิดช่องว่างไม่ให้กลิ่นแก๊สกระจายออกมาแต่หน้างานนี้เนี่ยสิ่งที่ผมบอกคือเขาประกอบไม่ถูกวิธีนะคือเขาเอาขี้ผึ้งหนาเนี่ยทิ้งไปเลยนะแล้วก็เอาแค่ขี้ผึ้งบางๆซึ่ง บางหนาไม่ถึงไม่ถึงเซนนะเอาขี้ผึ้งบางเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้แทนพอมันเป็นขี้ผึ้งบางเสร็จเนี่ยมันหนาไม่พอนะพอมันหนาไม่พอเสร็จ มันก็ไม่มีประสิทธิภาพในการเป็นตัวเชื่อมปิดช่องว่างระหว่าง หน้าแปลนตัวนี้กับเบ้าเดือยเซรามิกจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดช่องว่างแล้วกลิ่นกระจายออกมานะซึ่งโอเคการประกอบติดตั้งถูกต้องอย่างที่ผมบอกวางก็ตรง center ทุกอย่างแต่ใส่ขี้ผึ้งผิดฝั่ง มันเลยไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการเป็นตัวเชื่อมช่องว่างจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดกลิ่นนะนี่คือสาเหตุหลักนะครับโอเคคราวนี้นะสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้าเราจะต้องนะครับ เคลียร์หน้างานออกให้หมดนะแล้วก็ใส่ตัวแก๊สเก็บหรือว่าตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมชุดใหม่ที่มันมีประสิทธิภาพเพียงพอ เป็นในการเป็นตัวเชื่อมช่องว่างก็คือตัวนี้ เนี่ยตัวนี้แต่ว่าเราต้องแกะแพ็คออกเป็นตัวเชื่อมปิดช่องว่าง เพื่อให้เนี่ยอย่างน้อยอ่ะมันจะต้องหนาขึ้นประมาณสักสองเซนขึ้นมามันถึงจะมีประสิทธิภาพในการเป็นตัวเชื่อมเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์หน้างานแล้วก็ใส่ประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมชุดใหม่ แล้วก็วางให้ตรง center จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแบบถาวรระยะยาวนะครับก็ท่านใดที่เจอปัญหาห้องน้ำมีกลิ่น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามันมาจากชักโครกนะที่อาจจะเกิดจากหน้างานไม่ได้มาตรฐานประกอบติดตั้งไว้ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการจึงเป็นสาเหตุให้เกิดกลิ่นเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากชักโครกโอเคจบแน่นอนครับ นี่มาจากการใส่ตัวขี้ผึ้งตัวเนี้ยใส่ไม่ถูกต้องนะซึ่งการประกอบติดตั้งที่ถูกต้องของชักโครกรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีขี้ผึ้งมาให้สองส่วนมีขี้ผึ้งบางกับขี้ผึ้งหนา ขี้ผึ้งบางนะหน้าที่ของมันมันจะอยู่ตรงใต้ระหว่างหน้าแปลนตัวนี้กับพื้นเป็นตัวเชื่อมระหว่างหน้าแปลนกับ ปลายท่อ พี วี ซี นะแล้วก็ขี้ผึ้งหนา มันจะต้องอยู่ด้านบนบริเวณนี้นะเพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างหน้าแปลนกับ เบ้าเดือยเซรามิกชักโครกเพื่อเป็นตัวปิดช่องว่างไม่ให้กลิ่นแก๊สกระจายออกมาแต่หน้างานนี้เนี่ยสิ่งที่ผมบอกคือเขาประกอบไม่ถูกวิธีนะคือเขาเอาขี้ผึ้งหนาเนี่ยทิ้งไปเลยนะแล้วก็เอาแค่ขี้ผึ้งบางๆซึ่ง บางหนาไม่ถึงไม่ถึงเซนนะเอาขี้ผึ้งบางเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้แทนพอมันเป็นขี้ผึ้งบางเสร็จเนี่ยมันหนาไม่พอนะพอมันหนาไม่พอเสร็จ มันก็ไม่มีประสิทธิภาพในการเป็นตัวเชื่อมปิดช่องว่างระหว่าง หน้าแปลนตัวนี้กับเบ้าเดือยเซรามิกจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดช่องว่างแล้วกลิ่นกระจายออกมานะซึ่งโอเคการประกอบติดตั้งถูกต้องอย่างที่ผมบอกวางก็ตรง center ทุกอย่างแต่ใส่ขี้ผึ้งผิดฝั่ง มันเลยไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอในการเป็นตัวเชื่อมช่องว่างจึงเป็นสาเหตุทำให้เกิดกลิ่นนี่คือสาเหตุหลักนะครับโอเคคราวนี้นะสิ่งที่เราจะแก้ไขให้ลูกค้าเราจะต้องนะครับ เคลียร์หน้างานออกให้หมดนะแล้วก็ใส่ตัวแก๊สเก็บหรือว่าตัวประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมชุดใหม่ที่มันมีประสิทธิภาพเพียงพอ เป็นในการเป็นตัวเชื่อมช่องว่างก็คือตัวนี้ เนี่ยตัวนี้แต่ว่าเราต้องแกะแพ็คออกเป็นตัวเชื่อมปิดช่องว่าง เพื่อให้เนี่ยอย่างน้อยอ่ะมันจะต้องหนาขึ้นประมาณสักสองเซนขึ้นมามันถึงจะมีประสิทธิภาพในการเป็นตัวเชื่อมเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์หน้างานแล้วก็ใส่ประเกนกันกลิ่นกันรั่วซึมชุดใหม่ แล้วก็วางให้ตรง center จบปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นแบบถาวรระยะยาวนะครับก็ท่านใดที่เจอปัญหาห้องน้ำมีกลิ่นนะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ามันมาจากชักโครกนะที่อาจจะเกิดจากหน้างานไม่ได้มาตรฐานประกอบติดตั้งไว้ไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการจึงเป็นสาเหตุให้เกิดกลิ่นเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มาจากชักโครกครับโอเคจบแน่นอนครับ